เลี้ยวเข้าบ้านอาจารย์ณรงค์นะครับผมดังนี้ครับ สี่แยก ไฟแดงนะครับ นี่ที่ว่าการอำเภอครับผม ที่ว่าการอำเภอจังหวัดกันตังครับผม แต่ตีแต่ตีแตร ตีแตรตีตีติดตรอย
ตอนนี้เจ
มันกับใครครับ
ข้างหน้าข้างหน้า
หัวดูลืมแล้ว
ทำไมไปนี่กำลุงกัน มันเหมือน
ศิลปินแห่งชาติครับอาจารย์ณรงค์จันลุงจันปุ๋มครับ เป็นซอยเล็กๆเข้ามานะครับ เดี๋ยวคุณจอดให้ผมลงที่ตู้รั้วเลยนะครับ ผมจะลงตรงนั้นผมจะเลยรถนั้นตรงนี้นะครับ รูปตาเปียกครับ ผมจะลงที่ซุ้มประตูนี้ครับผม โอ้รถมาไล่กันแล้วครับ เข้าในเลยครับผมลงตรงนี้ครับผม
ข้างในจะได้เหมือนกัน
นี่ก็จุงกันเสร็จแล้วนะครับผม เลยทอดกับเลยทอดกับผมเลยบรรยากาศบ้านอาจารย์ณรงค์ครับ มากันอาจารย์แปลกมากันจังประมาณนี้รถนู้นรถนั่งรถบุญรถคุณแก้วนะครับ ตาโดดกับตานุ่นนุยกับ ตาติง ตาตอง ตาแก้ว ตาเลียก ตาปูนกับ ตาปูนแก้วกับ คนเมืองกับผม ในโรงนั่งที่ก็ซ้อมกับบรรณาจารย์ณรงค์ครับ บริเวณนี้ครับ กว้างๆครับ รถมากับบรรณาจารย์ณรงค์ นี่บริเวณบ้านศิลปินแห่งชาตินะครับผม ต้นไม้เป้ยครับ ปัตตวาใจกับผม วันนั้นเนี่ยอย่าไปว่ามัน มาไล่รถมันได้เลยกับ บ้านศิลปินแห่งชาติครับผม สะอาดระวังระหบครับผม เละๆปลวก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  จะหลับปลวกกับจะหลับปลวก รถหมากับวันนี้ ยุ่งไม่ต้องว่างกับทีนี้ นี่ตามรอนี่รถไม่กับรถไม่ รถตามรอกับผม พาพี่น้องจุ่ม รถมากับ คุณครูจีนกับคุณครูจีนกับ ต่อบ้านอาจารย์มากันจังหลุยหมด สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญเข้าข้างในเลยไป
ครับผม
ผู้มีไปเดี๋ยวระกิด
ลุยหมดนะวันนี้พอมาที่นี้มากัน จะปรับย้อยกับผมกำลังเลยทดกับผมตอนนี้
ครับวันนี้มาประชุมตะลุงสั้นย้อนกับชมรมนั่งตะลุงเจ้าตังกับมาประชุมมาหรือเสวนากับที่บ้านนั่งอาจารย์ณรงค์ชั้นภูมินั่งอาจารย์ณรงค์ลุงบัณฑิต ศิลปินแห่งชาติครับคืนวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันครบหมดครับ ทางจังหวัดตรังครับตัวจังหวัดตรังนะครับ
กับผมกับผม
เลยสดโดยอาจารย์นั่งโพจูแก้วกับโพจูแก้ว
กับผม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 
โพวีซีดีครับ
กับผม
เชิญทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับพี่น้องอยู่ไกลๆนะครับที่รู้ข้าวนี้ก็เชิญได้เลยนะครับที่บ้านนั่งอาจารย์ณรงค์ตะลุงบัณฑิตศิลปินแห่งชาติครับผม
กับผม จะปรับย่อยนั่งกุมกับ
ภารกิจเลยใช่ไหม
มัน
มาเลยมาเลยที่จัง
กับผม ก็ตัวนะครับ ขออนุญาตไล่ทดก่อนนะครับผม อยู่ช่วยว่าคนนี้
ไล่จากตำบล จากอาจารย์ณรงค์ สดเลย
ก็ตั้งให้ไปรับ อย่าเล่นเรื่อง
ตึงหัวใจ
โอ้สวัสดีค่ะ
ตึงหัวใจหัวก้าอะไรนี่แหละร้อยเลย
แกสวัสดีกับผม อะ
เลยรถนี่แหละ เลยรถ
รถก็แก่รถ
เลยทนเร็วได้
อยู่ช่วยกับเมียนางจ้ากับเมียนางจ้า กับผม
มีก้ม
นั่งบุญกับ
เรานั่งเลยเลยรถอยู่เดียวใจ
นั่งดังของเจ้าตรังกับนั่งเจิด ไล่นั่งกับผมแม่นออกเฉือก็ไล่คนกับ สวัสดีอาจารย์ณรงค์กับผม ในต้นตาลนะครับศิลปินแห่งชาติ
เข้าไปเก๋ที่อาจารย์
ได้เลยกับไหนแหละผม มาประชุมกันที่นี้ท่านจรประจำเดือนก้องนั่งตะลุงเจ้าตรัง ชมรมนั่งตะลุงเจ้าตรังโดยประธานนิกรกับกำลังควักไขว้อยู่กับ เชียงโต๊ะกลางเที่ยง น้องแป๊ะครับน้องแป๊ะ คนนี้คนรวยครับ ตั้งแป๊ะมี เอา ยึดการแปรพับรถเป็นแค่นี้กับเจ้าดีกับผม